ช่วงนี้เพื่อนๆได้ออกมาขี่จักรยานกันบ้างไหมครับ ผมนี่ไม่ได้ออกขี่จักรยานมาสามเดือน วันนี้พาเจ้ารถคันเล็กล้อ ยี่สิบ นิ้วออกมาขี่ ดูซิว่าสิบกว่าโลจะรอดไหมถ้าไม่ค่อยได้ขี่เลย ครับวันนี้มาขี่ที่นี่ครับที่บางแสนครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อสัก สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเงียบเหงาไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางบางแสนชลบุรีเนี่ยก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว เริ่มมีร่มมีอะไรเข้ามาแล้วแม่ค้าที่เข้ามาขายของก็ ก็เริ่ม เยอะขึ้นแล้ว วันนี้ได้มีโอกาสนะครับในรอบหลายเดือนได้ออกมาขี่ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ปรากฏว่า พอเอาจักรยานมาดูก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็สภาพก็ตอนนี้ก็เกียร์ไม่เข้าไม่ตรงแล้ว แล้วก็ โซ่เนี่ยเป็นสนิมหมดแล้ว คิดว่าเดี๋ยวยังไงก็คงจะต้องกลับไปเปลี่ยนเพราะโซ่ตายไปหมดแล้ว แต่วันนี้เนี่ยที่มาทำคลิปเพราะว่านานๆออกมาปั่นทีนะครับ ก็โดยปกติเนี่ย ผมเดินทางไปไหนมาไหน ด้วยจักรยานเนี่ยไม่ว่าจะไกลแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีการเตรียมตัวในการที่จะซ้อมร่างกายเพื่อจะเดินทางไกลนะครับ แต่พอเอิญครั้งนี้เนี่ยมันหยุดไปนาน เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเข้ามาถามนะครับว่าต้องซ้อมไหมหรือว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายก่อนออกไปขี่ไหม โดยปกติเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เตรียมร่างกายนะครับ ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไร ก็เย็นๆก็ปั่นจักรยาน สิบยี่สิบ โลเนี่ยแหละครับ แล้วแต่วันไหนว่างไม่ว่าง ก็จะไม่มีการแบบอาทิตย์หน้าจะไปขี่จักรยานเดินทางไกล แล้ววันหนึ่งจะต้องขี่ ห้าสิบ โล สามสิบ โล ห้าสิบ โลทุกวันไม่ใช่ครับ คือผมก็เอาตามอัธยาศัยแล้วก็พร้อมวันไหนถ้าต้องการเดินทางก็ไปเลย แต่มาวันนี้เนี่ยนะครับ หลังจากหยุดไปสามเดือนแล้วคว้าเอามาขี่วันแรกนี่ปรากฏว่า เหนื่อยเหมือนกันครับ นี่แค่ระยะวิ่งขี่มาสักประมาณสิบกว่าโลได้นะครับ แล้วก็ขี่ไม่ได้เร็วแล้วก็ ไม่ได้มีสัมภาระอะไรเลยนะครับ ก็เป็นจักรยานเปล่าๆหนึ่งคันนี่แหละครับ อันนี้คือขี่ทางเรียบนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าแหมวันนี้นี่เหนื่อยเหนื่อยเหงื่อออก แล้วก็ มีอาการปวดล้าทางด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะ ปวดพอสมควร ก็แสดงให้เห็นว่าร่างกายที่ไม่ได้ออกมาขี่เนี่ยหลายๆเดือนเนี่ยนอกจากเตรียมรถแล้วมันก็ต้องต้องเตรียมคนด้วยนะครับ แต่คิดว่าถ้าผมขี่แบบนี้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าร่างกายผมก็คงปรับตัวแล้วก็คงจะเดินทางได้ ก็หวังว่าภายในปีนี้เนี่ยจะได้เริ่มเตรียมตัวเดินทางกันได้อีกนะครับ ผมก็อยากออกไปเดินทางแล้ว เพราะว่าในระยะเวลาเกือบสองปีแล้วนะครับที่ไม่ได้ออกเดินทางด้วยจักรยานไปไหนเลย เนื่องด้วยมันลำบากทั้งเรื่องการในในเรื่องที่พัก หรือว่าการเข้าไปในชุมชน วันนี้ก็เลยแบบถือโอกาสดีก็ลองมาซ้อมดูว่าร่างกายยังไหวไหม ก็คิดว่าคงจะต้อง ขี่แล้วก็ปรับสภาพร่างกายอีกสักนิดหน่อยก็นี่ขนาดขี่จักรยานเปล่ายังเหนื่อยเลยอ่ะถ้าขี่พร้อมสัมภาระอย่างที่เคยไปเนี่ยก็คงจะเหนื่อยน่าดูอยู่เพราะว่าแต่ละครั้งที่ขี่เดินทางไกลเนี่ยนะครับผมก็จะมีสัมภาระจำพวกเต็นท์แล้วก็พวกเสื้อผ้าพวกของที่ใช้เดินทางก็อย่างต่ำก็มียี่สิบกิโลขึ้น นะครับแต่วันนี้ขี่เปล่าๆเหนื่อยเหมือนกันครับ ตอนนี้เนี่ยช่วงเช้าเนี่ยลองขี่ทางเรียบดูแล้วนะครับนะครับก็เดี๋ยวจะลองขึ้นเขาสามมุขเขาสามมุขนี่ไม่สูงนะครับแต่ว่าระยะการขี่ขึ้นเนินเนี่ยมันอยู่ประมาณสักร้อยกว่าเมตร นะครับก็ถือว่าถ้าคนไม่เคยขี่เนี่ยผมขี่ครั้งแรกผมยังรู้สึกมัน ก็ก็ยังขึ้นลำบากเลยแล้ววันนี้เนี่ย เอารถล้อเล็กมาด้วยนะครับแล้วก็ จานหน้าไม่มีจานเล็กเลยมีแต่จานใหญ่มาเริ่มเลย นะครับเดี๋ยวลองขี่ดูนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ผมเอาไปขี่ขึ้นเนินที่ช่องเย็นกำแพงเพชร ระยะระยะประมาณสักสามกิโลเนี่ยสบายผมขี่ขึ้นได้อย่างสบายเลยนะครับวันนี้ลองดูซิว่าเขาสามมุขเตี้ยๆอยู่ตรงนี้เนี่ยจะรอดไหมนะครับแล้วก็จะโดนลิงขโมยของหรือเปล่า เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูนะครับไป เดี๋ยว เราจะเริ่มขึ้นเนินจาก เนินที่มีร้านขายอาหารเลี้ยงลิงเยอะๆนะครับ ก็เนินนี้น่าจะเป็นเนินที่ยาวที่สุดเดี๋ยวลองขึ้นไปดูแต่ว่า ตอนนี้ขี่แล้วโซ่ดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตตลอดเลย นะครับแต่อย่าโทษโซ่นะครับถ้าร่างกายเราไม่ไหวมันก็คือไม่ไหวเดี๋ยวเราจะลองขึ้นดูนะครับว่าเนินนี้ผมจะรอดไหมเนินนี้น่าจะง่ายที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีเนินอีกสองมันมีทางขึ้นเนี่ยมันมีสามทางทางแรกในด้านหน้าเนี่ยง่ายสุด เดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับว่าขึ้นไหวไหมเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงโซ่นะครับว่าโซ่เป็นยังไง เอ่อเกินครึ่งทางแล้วครับ จุดสูงสุดอยู่ข้างหน้า คิดว่าเนินนี้น่าจะสบาย ไม่ยากครับ มาถึง ข้างบนที่ตรงเลี้ยงลิงแล้วครับ ทางขึ้นทางที่สองนะครับขึ้นมาจากทางโซนริมทะเลด้านหลังนะครับ ก็ จะมีโค้งหักอยู่สองโค้งก่อนจะถึงจุดเลี้ยงลิงก็คือโค้งขวาหนึ่งโค้งแล้วก็โค้งซ้ายหักขึ้นอีกหนึ่งโค้ง นะครับ โค้งนี้นี่ถ้าเป็นภาวะปกตินี่ก็สบายๆสำหรับผมนะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะลองขึ้นดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ไปไอ้โค้งหักขึ้นสองโค้งข้างหลังเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเหนื่อยกว่าปกติเพราะว่าไม่ได้ขี่มานานเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเนินที่มันยากกว่านี้นะครับที่เป็นเนินสุดท้าย ที่ขึ้นมาจากแหลมแท่นนะครับ เนินนั้นจะเป็นเนินชันและยาว นะครับ ก็จะไปดูซิว่า ร่างกายจะไหวไหม นะครับ เนินสุดท้ายแล้ว ถ้าตรงนั้นผ่านก็คือผ่านครับ มาถึงทางขึ้นอีกทางนึงเป็นทางที่สามนะครับ โดยปกตินี่วันหยุดเนี่ยทางนี้เขาจะห้ามขึ้น แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาก็จะขี่ขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆบันไดคือขึ้นไปแล้วมีพักนิดนึง ขึ้นแล้วพักขึ้นแล้วพักมีอยู่สามขั้น จากการขี่ของผมเนี่ยเขาสามมุกนี่น่าจะเป็นสิบ สิบรอบแล้ว อันนี้ผมถือว่าเป็นทางขึ้นที่ยากที่สุดในเขาสามมุกนะครับ เดี๋ยวไอ้สองทางนะผมรอดมาแล้ว นะ แต่ว่าก็เหนื่อยพอสมควร เพราะก็ถือว่าเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยกว่าปกติ เพราะว่าไม่ได้ขี่มานาน แต่อันนี้เนี่ย ไปดูที่ว่าจะรอดจริงๆไหม เพราะว่า อันนี้เนี่ยโดยปกติแล้วว่าเหนื่อยที่สุดเลยอ่ะ อ่ะไป เดี๋ยวลองขึ้นดูนะครับ ก็ ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังอุตส่าห์ขี่ขึ้นมาถึงได้ถึงแม้จะว่าจะเหนื่อยเหงื่อหยดเป็นน้ำแล้วก็ เมื่อกี้ลองวัดหัวใจเต้น ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง ต่อนาทีถือว่าเป็นอัตราที่สูงกว่าปกติ นิดหน่อยนะครับ น่าอร่อยใช่มึง กูเห็นแล้วกูก็หิวข้าวว่ะ เห็นมันแล้วเราก็หิวข้าวอ่ะเดี๋ยวลงจากเขาสามมุกไปแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าครับโอ้โหช่วงนี้นี่ หมด หมดเรี่ยวหมดแรงเลยอ่ะก็หลังจากไม่ได้ขี่มาตั้งนาน สามสี่ เดือนวันนี้มาลองขี่ดูก็ โอเคนะครับยังพอได้อยู่แต่ว่าถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆก็อาจจะต้องเอ่อขี่ปรับสภาพอย่างนี้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็น่าจะเป็นปกติแล้วแต่ว่าวันนี้นี่ไม่ได้ขี่มานานนี่รู้สึกว่า หัวใจเต้นแรงแม้กระทั่งขึ้นเนินแค่ระยะใกล้ๆนะครับ ก็นอกจากนะครับเราจะต้องเตรียมรถให้พร้อมสำหรับการ ขี่เดินทางไกลแล้วนะครับร่างกายก็จะต้องเตรียมสักนิดหนึ่งเพื่อให้พร้อมกับการเดินทางไกลนะครับ โอเคนะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับถ้าใครที่จะออกเดินทางนะครับถ้าไม่ได้ขี่นานๆก็ ออกไปปรับสภาพร่างกายสักอาทิตย์หนึ่งนะครับนะครับแล้วเวลาเดินทางไกลจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปแล้วก็จะได้สนุกกับการเดินทางด้วยก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ คงจบคลิปแค่นี้เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรกินแล้วเพราะผมหิวเห็นลิงมันกินแล้วอยากจะกินบ้าง นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ